เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะใหม่ป้ายแดงของทีมเรา อย่างทางโดมินิกโซบอสไลมิดฟิลด์ทีมชาติฮังการี ที่เราไปคว้าตัวมาจากอาร์เบไลป์ซิกด้วยสนนราคา หกสิบ ล้านปอนด์และโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่ช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้ นั่นทำให้ทางเจสซี่มาร์ชอดีตเจ้านายเก่าของเขาออกมาชี้ชัดเลยว่าค่าตัวดังกล่าวถูกเหมือนได้เปล่า พร้อมกับบอกไปอีกด้วยว่าพรสวรรค์ของลูกทีมเก่ารายนี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าอดีตเพื่อนซี้ของเขาในทีมเรดบูลซัลซ์บวร์กอย่างทางเออร์ริงเบราฮาลันเลย ตอนที่ผมย้ายเข้ามาคุมทีมซัลซ์บวร์กเราจำเป็นจะต้องขายสตาร์ออกไปถึง สิบเอ็ด คนเลยนะดังนั้นเราต้องช่วยผลักดันให้โซโบและเออริงสร้างตัวตนของพวกเขาขึ้นมา มาร์ชกล่าว เออริงระเบิดฟอร์มของเขาออกมาได้ ส่วนโซโบเองก็เหมือนกัน พวกเขาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มันทำให้พวกเขามีทัศนคติในการเล่นที่แทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลย โดยเฉพาะในรายของทางโซโบ เขาดูวิดีโอวิเคราะห์การเล่นของคู่แข่งแบบไม่เคยเพียงพอเลยนะเขาต้องการ feedback มากขึ้นเรื่อยๆ และนำมันไปใช้ผลักดันเพื่อมาเป็นตัวพัฒนาศักยภาพของเขาให้สูงขึ้นกว่าเดิม นี่แหละคือสิ่งที่เราได้เห็นพัฒนาการของเขาอย่างก้าวกระโดด ในบางครั้งสิ่งที่คุณคิดว่านักเตะคนอื่นได้ทำงานของพวกเขาเสร็จสิ้นไปแล้ว แต่จากนั้นโซโบก็ยังเดินหน้ามันต่อไปอีก นั่นแหละคือตัวเขาด้วยเหตุนี้การที่ลิเวอร์พูลซื้อตัวเข้ามาด้วยค่าตัวแค่ หกสิบ ล้านปอนด์มันคุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้ม มันก็เหมือนกับการที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ตัวเออร์ริงไป พวกเขาอาจจะเป็นนักฟุตบอลที่มีโปรไฟล์แตกต่างกัน เออร์ริงมีความสามารถในการเปลี่ยนเกมได้ เพราะเขายิงประตูได้อย่างใจนึก เขามีทั้งความเร็วและความแข็งแกร่งที่จะเอาชนะคนรอบข้างได้ แต่โซโบมีความทรนงและ skill การเล่นที่แพรวๆ พร้อมด้วยสภาพร่างกายที่ทำให้เขาเป็นหนึ่งเดียวแบบไม่เหมือนใคร มันมีนักเตะเพียงแค่ไม่กี่คนหรอกนะ ที่จะมีร่างกายได้เหมือนกับเขา เขาสามารถวิ่งไปด้วยและใช้ความคิดที่ชาญฉลาดของเขาไปพร้อมกัน พวกเขาคือนักเตะสองคนที่เก่งที่สุดแล้วสำหรับตำแหน่งของพวกเขา ไหนๆก็ปวดหัวมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะใหม่ของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งคนที่เป็นนักเตะใหม่ป้ายแดงแบบแกะกล่องของทีมเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของวาตารุเอนโดมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นที่เราไปคว้าตัวมาจากทางม้าขาวสตุตการ์ดด้วยสนนราคา สิบหกจุดสอง ล้านปอนด์และลงประเดิมสนามเกมแรกในการเจอกับทางบอร์นมัธไปแล้ว ล่าสุดเยอร์เก้นคล็อปก็ออกมาพูดถึงศิษย์ใหม่รายนี้และยอมรับว่าเขาปรับตัวเข้ากับสโมสรได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ทั้งที่เพิ่งจะย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ของเราได้เพียงแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้น ใช่เลยมันยังเป็นช่วงแรกอยู่แต่เขาดูโอเคเลยนะคล็อปกล่าว เขาได้ลงประเดิมสนามตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับเราได้เพียงแค่วันครึ่งเขาเพิ่งจะได้ซ้อมไปแค่ครึ่งเซสชั่นร่วมกับทีมแถมยังต้องมาลงสนามในตอนที่ทีมเหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนดังนั้นมันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆแต่เขากลับทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมในตอนนี้เขาได้ซ้อมกับเรามาเต็มสัปดาห์แล้วเขาก็ดูดีมากๆเลยนะ เขาเป็นนักเตะที่ดีแต่หากมันง่ายกับการจะหาใครมาสักคนที่ลงเล่นกลางสนามมันก็คงจะสุดยอดไปเลยหากมันทำเช่นนั้นได้ทำไมเราถึงต้องมานั่งซ้อมร่วมกันกับคนอื่นแบบยาวนานจริงไหม เราจะทำแบบนั้นก็ได้ก็แค่ให้พวกเขามาอยู่รวมกันและลงเล่นร่วมกันตอนสุดสัปดาห์ผมเองก็คงจะมีความสุขแต่ไม่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมคาดหวังเราต้องการอะไรที่มันมากกว่านั้น นั่นคือเหตุผลว่าทำไมในเกมแรกเราถึงให้เขาอยู่ที่ม้านั่งสำรองไปก่อนจากนั้นค่อยส่งเขาลงมาทีหลังแม้ว่าสถานการณ์อาจจะแตกต่างออกไปจากที่เราคิดเอาไว้เล็กน้อยแต่เขาทำได้ดีและเขาก็จะต่อยอดจากจุดนั้น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ด้วยบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้นคล็อปอีกเช่นเดียวกันแต่คราวนี้เข้ามาพูดถึงเรื่องงบประมาณการเสริมทัพของสโมสรที่ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับทีมอื่น ทว่าคล็อปก็ชี้ว่าเขาไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นปัญหาเลยเพราะแต่ละทีมต่างก็มีนโยบายที่แตกต่างกันและหน้าที่ของเขาก็คือการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เรามีสถานการณ์ของเรามันมีอยู่ปีหนึ่งที่เราไม่มีปัญหาเรื่องการใช้เงินเลยเพราะเราขายฟิลิปเป้คูตินโญ่ที่ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาจากนั้นเราก็ได้สุดยอดนักเตะสองคนเข้ามาคล็อปกล่าว แต่ในปีอื่นๆเราก็มีการใช้เงินมาโดยตลอดเหมือนกันเมื่อเราจำเป็นจะต้องพัฒนาทีมหากคุณย้อนกลับไปดูทีมตอนที่ผมย้ายเข้ามาคุมเมื่อแปดปีที่แล้วมันเหลือแค่โจโกเมสคนเดียวที่ยังคงอยู่ที่นี่ ดังนั้นมันมีการทำธุรกิจมากมายเกิดขึ้นแล้วเราก็ทำมันในรูปแบบของเรานับตั้งแต่ที่ผมมาอยู่ที่นี่เราใช้ชีวิตตามแบบฉบับของเราสโมสรก็ทำตามแนวทางของพวกเขาและแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยให้อะไรง่ายขึ้นปัญหาไม่ได้อยู่ที่สถานการณ์ของเราแต่มันอยู่กับการนำไปเปรียบเทียบกับสโมสรอื่น เราต้องมีจุดยืนของเราเองและนั่นคือสิ่งที่สำคัญมันไม่ได้มีพื้นที่ว่างมากมายสำหรับการล้มเหลวหรอกนะ แต่ละทีมต่างก็มีแนวทางของพวกเขาเอง ผมเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งนั้น ตราบใดที่พวกเขาเหล่านั้นยังทำตามกฎ ผมก็คงไม่มีปัญหา ทีมอื่นๆก็ทำตามแบบฉบับของพวกเขาไป บางครั้งมันอาจจะทำให้พวกเขาไปเจอกับความยากลำบากก็ได้ ดังนั้นเราจึงพยายามทำอะไรตามแนวทางที่มีความแตกต่าง แล้วเราจะได้เห็นกัน แน่นอนว่าผมเองต้องการพัฒนาทีม ผมคิดอย่างนั้นจริงๆ แต่ผมทราบข้อมูลทั้งหมด ผมรู้ว่าอะไรที่เป็นไปได้ และอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราต้องการเสมอไป ทว่าหน้าที่ของผมไม่ใช่การมาบ่นกับเรื่องเหล่านั้น หน้าที่ของผมก็คือการใช้งานทีมที่เรามีอยู่ และดึงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมา ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูความคืบหน้าในการไล่ล่าตัวนักเตะใหม่มาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงมิดฟิลด์ นั่นก็คือในรายของชิคดูคูเร่มิดฟิลด์ตัวเก่งของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซหลังจากเมื่อเช้านี้มันก็เพิ่งมีกระแสข่าวออกมาว่าเจ้าตัวพยายามผลักดันการย้ายทีมครั้งนี้ด้วยตัวของเขาเอง จนถึงขั้นขอเข้าพูดคุยกับสโมสรเพื่อขึ้นบัญชีย้ายทีม นั่นจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อตัวเขาที่จะทำให้เขาไม่ได้เงินค่าความภักดี หากถึงตอนที่เขาต้องอำลาสโมสรไปแต่เจ้าตัวก็ยอมแลกกับการสูญเสียรายได้ในส่วนนั้นไป ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจาก Evening Standard สื่อท้องถิ่นของประเทศอังกฤษก็ได้ยืนยันว่าการดำเนินการดังกล่าวข้างต้นของดูคูเร่นั้นยังไม่อาจจะเปลี่ยนใจของสโมสรได้ เมื่อทางคริสตัลพาเลซยังคงยืนกรานจุดยืนเดิมของพวกเขาว่าต้องการได้ค่าตัวในการย้ายทีมของนักเตะตามที่กำหนดเอาไว้ถึงจะยอมปล่อยตัวดูคูเร่ออกจากถิ่นเซลเฮิร์สปาร์ค แล้วถึงแม้ตัวนักเตะจะขอขึ้นบัญชีย้ายทีมแล้วพวกเขาก็จะไม่ลดค่าตัวเจ็ดสิบล้านปอนด์ของเขาลงมาทำให้ในตอนนี้มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทางฝั่งลิเวอร์พูลแล้วว่าจะเอาอย่างไรกับดีลนี้ต่อไปเพราะหากต้องการตัวนักเตะจริงๆก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องทุ่มเงินครั้งสำคัญหลังฝั่งของนักเตะได้ทำทุกอย่างที่เขาจะสามารถทำได้เพื่อการย้ายทีมในครั้งนี้แล้ว เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ด้วยเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราแต่เป็นในตำแหน่งปะกหลังตัวกลางกันบ้าง หนึ่งในชื่อที่มาแรงแซงทางโค้งขึ้นมาก็คือปิเอโร อินกาปีเซนเตอร์ฮับอนาคตไกลของห้างขายยาไบเออร์ เลเวอร์คูเซนซึ่งเป็นกองหลังที่ถนัดเท้าซ้ายแถมยังขยับออกมายืนเป็นแบ็กซ้ายได้อีกด้วย ก่อนหน้านี้บิลสำนักข่าวชื่อดังของประเทศเยอรมันชี้ว่าดีลนี้อาจจะมีมูลค่าสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว ห้าสิบหก ล้านปอนด์ แต่ล่าสุดทางเบนจาคอบ นักข่าวสายลิเวอร์พูลจากทาง ซี บี เอส Sport ก็ได้ออกมาชี้ว่าที่จริงแล้วค่าตัวของนักเตะไม่ได้ถูกโกงไปขนาดนั้น และส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะความสัมพันธ์อันดีระหว่างทางยอร์กชมัตเคอร์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของเรากับเลเวอร์คูเซนทำให้ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์มีโอกาสเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ได้สนนราคา สี่สิบเอ็ด ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว สามสิบห้า ล้านปอนด์ จนถึงขั้นที่ทาง Liverpool dot com เอาเรื่องนี้ไปขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่ด้วย จับตาดูดีลของอินกาปี้ให้ดี แม้ว่าเขาจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่เจ้าตัวเองก็เปิดกว้างสำหรับการย้ายมาพรีเมียร์ลีก จาคอบทวีต มันยังไม่มีการยื่นข้อเสนอเข้ามา แต่เข้าใจว่าเขากำลังหารือกับอย่างน้อยสองสโมสรของพรีเมียร์ลีกอยู่ ทั้งนี้หลังจากทวีตข้อความดังกล่าวได้ไม่นาน จาคอบก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า อินกาปี้อยากจะย้ายไปพรีเมียร์ลีก จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อเสนอ เขาสามารถถูกซื้อได้ด้วยสนนราคา สามสิบห้า ล้านปอนด์ ผมเข้าใจว่าตัวของเขาเองกำลังผลักดันการย้ายทีมนะ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ